เรื่องแปลกๆหลายอย่างเหมือนกับคำพูดของพยานแต่ละคนที่อยู่ในเหตุการณ์มันไม่ค่อยสอดคล้องกันคุณผู้ชมคะทั้งเรื่องของระยะทางเอาละพอตำรวจบอก470 เมตรเด็กเดินได้นะ แต่ถ้ามันเป็น700 เมตรเด็กยังเดินได้อยู่ไหมเมื่อวานนี้ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวเด็กๆประมาณสัก6 คนค่ะไปจำลองเหตุการณ์เป็นเด็กผู้หญิง4เด็กผู้ชาย2เพื่อจะดูพฤติกรรมของเด็กแต่ละคนแล้วตำรวจบอกว่าได้ข้อมูลสำคัญสำคัญก็คือเด็กมันเดินได้ แต่วันนี้มันก็ยังเป็นเรื่องแปลกเพราะผู้ปกครองของเด็กบอกว่ามันเดินได้เพราะมีผู้ปกครองเดินอยู่ข้างหลังแล้วเด็ก6 คนที่เดินไปเดินไปมันก็เหลียวหลังกลับมาคุณผู้ชมคะเด็กทั้ง6
อืม
คนที่เมื่อวานนี้ตำรวจนำไปจำลองเหตุเป็นน้อง3 ขวบที่ร่วมชั้นเดียวกันกับเด็กที่เสียชีวิตไปเพราะฉะนั้นมันยังมีข้อมูลมากกว่านี้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องสอบถามจากทางด้านของเด็กเองเพราะเขาจะเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อนที่น้อง3 ขวบจะไปเสียชีวิต ดูทั้งเรื่องของพฤติกรรมนะคะแล้วก็เรื่องที่ว่าก่อนหน้าที่น้อง3 ขวบจะเสียชีวิตมันเกิดอะไรขึ้นเพราะวันนี้ตำรวจเชื่อว่ามีบางคนพูดไม่จริง เอาเริ่มที่เหตุการณ์เมื่อวานที่มีการจำลองเหตุก่อนเพราะอย่าลืมว่าความลับมันอยู่ในศูนย์เด็กเล็กเนี่ยแหละค่ะเด็กผู้ชาย2 คนชื่อว่าน้องตะวันแล้วก็น้องโปรดเด็กผู้หญิงมีน้องบูบูน้องทับทิมน้องสกายแล้วก็น้องพริกแกงเจ้าของรองเท้าที่ปรากฏว่าน้อง3 ขวบน่ะไปใส่แล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณริมสระ วันนี้จากการที่เราพูดคุยกับครอบครัวของเด็กๆที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อนที่เด็ก3 ขวบจะเสียชีวิต มีข้อมูลที่น่าสนใจบางอย่าง ทั้งเรื่องของ การลงโทษ
อืม
เรื่องของเด็กบางคนที่ไปเล่นน้ำจนกระทั่งคุณครูต้องพาเข้าไปในห้องน้ำ ภายในศูนย์เด็กเล็กเพื่อจะเปลี่ยนเสื้อผ้า แต่ทำไมข้อมูลเหล่านี้ถึงไม่อยู่ในคำบอกเล่าของครูแต่ละคนที่อมรินทร์ทีวีเคยถาม วันนี้เด็กบางคนต้องขออนุญาตเขาเล่าให้ครอบครัวเขาฟังเราก็ถามกับญาติๆค่ะ มีเด็กบางคนจริงๆที่ได้อยู่กับน้อง3 ขวบก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดขึ้น คุณผู้ชมคะ เริ่มที่น้องโปรดก่อนก็แล้วกันวันนี้เราเจอคุณเกสรยายสอนเป็นยายของน้องโปรดแล้วโปรดเป็นเพื่อนสนิทของน้อง3 ขวบ
ครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นคือทางด้านของน้องโปรดเนี่ยถูกนำตัวไปจำลองเหตุด้วยและระหว่างที่จำลองเหตุการณ์ไปเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถามเด็กไปด้วยเหมือนชวนคุยไปด้วยอ้าวว่าวันนั้นเนี่ยอะไรยังไงเล่นกันอยู่ที่ตรงไหนปรากฏว่าโปรดเนี่ยคือหนึ่งคนที่บอกว่าก่อนจะเกิดเรื่องทั้งหมดเล่นอยู่กับน้อง3
อืม
ขวบ
ครับ
เขาเล่นน้ำกันค่ะ เราไม่เคยทราบข้อมูลนี้เลยใช่ไหม
เออ
ว่าเขาเล่นน้ำกันเพราะว่าคุณครูที่เคยบอกเราบอกว่าเด็กเล่นดิน
เล่นดินแล้วเอามือมาล้างน้ำที่ก๊อก
แล้ว ครูพามาล้างมือที่ก๊อก
อ่า
หลังจากนั้นอีกทีนึงกินข้าวเสร็จเด็กไปเล่นตรงบันได
อ่า
แต่วันนี้เด็กที่เล่นอยู่กับน้อง3 ขวบเพื่อนสนิทกันเนี่ยบอกว่าเขาเล่นน้ำกันเล่นน้ำกันจนตัวเปียก เสื้อผ้าเปียกไปหมดเลย แล้วต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันคือในห้องน้ำภายในศูนย์เด็กเล็ก
อื
เราไม่เคยรู้เรื่องนี้แล้วถามว่าน้อง3
ม
ขวบเด็กผู้หญิงเนี่ยถูกเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยไหมอันเนี้ยไม่มีข้อมูลเพราะว่าตอนที่ไปเจอร่างของเด็กที่อยู่ในสระน้องยังใส่ชุดเดิม
ครับ อืม
แต่ที่รู้ๆคือเล่นน้ำด้วยกันจนน้องคนนี้น้องโปรดเนี่ยค่ะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไปคุณยายเกสรบอกว่าตอนแรกก็คือไม่รู้หรอกนะตอนที่กลับมาถึงบ้านหลังจากที่มันเกิดเรื่องแล้วอะเนาะก็ถามว่าเอ้าทำไมเปลี่ยนชุดเมื่อเช้าไม่ได้ใส่ชุดนี้นี่
อืม
หลานก็เล่าให้ฟังบอกอ๋อเนี่ยเล่นน้ำกันแล้วก็ชุดอ่ะมันเปียกหลังจากนั้นครูก็พาไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ครับ
คุณผู้ชมคะแล้วถามว่าเล่นน้ำกันตรงไหนตรงซิงค์ล้างมือไอ้หลังด้านหลังศูนย์เด็กเล็กอะค่ะที่เมื่อวานเนี้ยคุณครูบอกว่าพาน้องไปล้างมืออย่างเงี้ย
อ่า
แต่เด็กบอก เล่นน้ำเด็กเล่นน้ำเปิดน้ำเล่นน้ำกันตรงนี้เล่นกันจนเสื้อผ้าเปียกจนต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
เปียกหมดเลย อืม
คำถามคือเอ๊ะทำไมคุณครูถึงไม่ได้เล่าให้เราฟังแบบนี้
เออ
ว่ามันมีการเล่นน้ำบอกแค่ว่าเล่นดินแล้วมาล้างมืออันนี้เป็นเปลาะที่1เรื่องเล่นน้ำตรงนี้จนต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเรื่องที่2ค่ะเรื่องของการจำลองการเดินไปจนถึงจุดที่เจอศพ เมื่อวานนี้เด็กที่จำลองทั้งหมด6คนยายโปรดเนี่ยบอกว่าโปรดก็เดินไปได้นะไปพร้อมกันกับเพื่อนกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ไปกับญาติแต่ตอนที่เดินลงบันไดแบบเนี้ยน้องไม่ได้เดินลงไป
อืม
น้องใช้วิธีการก้มตัวถัดลงไปคือเหมือนกับหย่อนก้นน่ะลงไปทีละขั้นนั่งลงไปนะคะ
อ๋อ เข้าใจได้
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้เดินแบบลงไปเหมือนผู้ใหญ่เนี่ยไม่ได้เลย
ขั้นมันกว้าง
เออ
อันนี้ใช้วิธีแบบนี้แต่ว่าถ้าไม่มีผู้ปกครองคุณย่าเกสรบอกว่ามันไม่ไปเองอยู่แล้วแล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่าน้อง3 ขวบจะเดินไปคนเดียวแยกวงจากเพื่อนๆไปแล้วไปเสียชีวิตที่ตรงจุดนั้นยังคาใจพิรุธบางอย่างลองฟังเสียงของคุณยายของน้องโปรดค่ะหนึ่งในผู้ปกครอง
เดินลงบันได
แต่ก็จะเป็นลักษณะค่อยๆลง
จ้ะเขาเอาตูดลงไปไง
เอาตูดถัดไปทีละขั้นทีละขั้นอย่างเงี้ยเหรอแม่
ใช่ใช่ ใช่
อ่า
ตรงกลาง
ซึ่งก็ทำได้
ได้ที่เขาพาไปเมื่อวานเขาถามอยู่เขาบอกเขาเคยมา
คนเดียวเนี่ยน้องกล้าไปไหมแม่
น่าจะไม่กล้าน่าจะอยู่แค่ตรง คลองส่งน้ำนั่นแหละ
อ่ะ
ถ้าลงไปนะ
แล้วน่าจะย้อนกลับมา
ถาม เขาบอกไปเล่นน้ำทะเลแม่ ไปเล่นที่ไหนไกลๆชวนน้องไหมไม่ได้ชวน ไปคนเดียว
อันนี้คือ
เดินไปไกลๆเลยเหรอไกลเลยเหรอไกลแม่ นู่นทะเลนู่น
อืม
แค่นี้แหละ
แต่น้องไม่ไป
จ้ะน้องไม่ไป เขาก็เล่นประจำของเขานั่นแหละเปิดน้ำล้างมืออะไรเล่นโดดินเล่นโคลนก็ไปล้างมือกันนะเนาะ
คุณผู้ชมคะเรื่องทะเลที่พูดถึงเนี่ยคือว่ายายเขาก็ถามว่าตอนนั้นน้อง3 ขวบหายไปที่ไหนปรากฏว่าโปรดบอกเขาไปเล่นน้ำทะเล ไปไกลๆนู่นเลยไกลเลยตรงทะเลตรงนู้นแต่เขาไม่ได้ไปด้วย นี่คือสิ่งที่เด็ก3 ขวบเล่าให้คุณยายฟังคือถามว่าการไปเล่นทะเลตรงนั้น ไปกับใครไปยังไงไม่รู้จริงๆเด็กเขาตอบมาแค่นี้
คุณผู้ชมฮะแล้วถามว่าวันนี้คนในชุมชนเองแต่ละคนไม่มีใครเชื่อว่าน้อง3 ขวบเดินไปเองแล้วไปจมบ่อน้ำแล้วเสียชีวิตหนึ่งคนฮะที่ตำรวจพาไปตรวจแล้วก็พาไปจำลองคือน้องบูบูผมบอกแบบนี้ก็แล้วกันวันนี้เราไปเจอกับทางด้านของคุณย่าคำฮะเป็นย่าของน้องบูบู คุณผู้ชมฮะบอกด้วยนะว่าการจำลองเมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจได้ให้เด็กๆที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและก็วิ่งเล่นกันตามปกติซึ่งก็จะมีการสอบถามว่าวันเกิดเหตุซึ่งเป็นวันที่เจอน้อง3 ขวบครั้งสุดท้ายเล่นกันไหมเล่นกันตรงไหนบ้างตรงศูนย์เด็กเล็กตรงนั้นตรงชิงช้าใครเล่นกับน้อง3 ขวบบ้างหรือเห็นน้อง3 ขวบเล่นอยู่ตรงชิงช้าไหมเล่นอยู่ตรงบันไดไหมเล่นอยู่ตรงเนินดินไหมอันนี้เองฮะคุณผู้ชมนั่นคือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจถามเด็กๆแล้วก็ญาติๆที่ไปอยู่ด้วยว่าเฮ้ย มันมีใครนอกเหนือจากเด็กๆไหมมันมีใครที่เล่นอยู่ตรงจุดไหนบ้าง คุณผู้ชมฮะแต่ด้วยความเป็นเด็กยังไม่ค่อยรู้เรื่องคุณย่าคำบอกน้องบูบูก็เลยไม่ได้ตอบอะไรก่อนจะพาไปทดลองเดิน ทีมงานลองเปิดภาพตรงจุดเดินมาก็ได้ฮะที่ผู้สื่อข่าวเราเดินไปแต่ละจุดวันนั้นคุณย่าคำบอกแบบนี้บอกว่าไอ้ตอนเดินเนี่ย เมื่อกี้นี้น้องอะไรนะ
น้องโปรด
น้องโปรดเดินลงบันไดไม่ได้ถูกไหมต้องถัดลงแต่น้องบูบูเดินลงได้เดินขึ้นเนินได้แต่ภาพตรงคันนา ตรงที่เป็นเส้นยาวๆอะฮะพอเราลงบันไดแล้วใช่ไหมขึ้นเนินดินแล้วใช่ไหมแล้วก็ลงท่อระบายน้ำขึ้นมาตรงคันนาตรงเนี้ย คุณย่าคำบอกน้องบูบูหันมามองตลอดเวลา
คุณผู้ชมดูนะคะไอ้ทุ่งนาตรงเนี้ยคือตอนนี้ไม่ได้มีคนลงมาทำนานะมันเวิ้งว้างไปหมดเลยคำถามคือเด็ก3 ขวบเดินมาตรงนี้คนเดียวเนี่ยนะ
นั่นน่ะสิฮะแล้วคุณผู้ชมลองสังเกตพื้นนะ รองเท้ามันต้องเปื้อนหรือเปล่าแต่รองเท้าของน้อง ไม่มีรอยเปื้อนนะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเขาบอกเดินตามคันนาเอาที่ตำรวจพาเด็กไปเหมือนกับจำลองเหตุการณ์ดูก่อนเดินตอนคันนาน้องบูบูอายุ3 ขวบต้องหันมามองตลอดเลยว่าคุณย่ามาไหมเพื่อนเดินตามมาหรือเปล่าถ้าเดินมาคนเดียวน้องบูบูย่าบอกว่าก็ไม่เดิน แล้วที่สำคัญฮะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่น้อง3 ขวบหาย ถามว่าคุณย่าคำได้ไปที่ศูนย์เด็กเล็กไหมคำตอบคือไปฮะคุณผู้ชม ไปแล้วมีข้อสำคัญตรงนี้นะแล้วเหมือนกับทางด้านของครอบครัวน้องโปรดเลย คือพอไปถึงปุ๊บตอนนั้นเริ่มมีข่าวแล้วว่าน้อง3 ขวบเนี่ยหายออกไปแล้วไปเจอเป็นร่างจมอยู่ในสระให้ผู้ปกครองมารับบุตรหลานกลับบ้าน
ค่ะ
คุณย่าคำก็เลยไปรับน้องบูบูที่ศูนย์เด็กเล็กฮะคุณผู้ชมแล้วเปิดภาพในศูนย์เด็กเล็กขึ้นมาหน่อยเขาบอกพอไปถึงในศูนย์เด็กเล็กปุ๊บคุณย่าไปเห็นกองเสื้อผ้าเปียกน้ำ
ทีมงานต้องเปิดตรงหน้าห้องน้ำเลยเพราะว่าจุดที่ เห็นบอกว่าเขาพาไปล้างตัวกันนะคะคือห้องน้ำซึ่งอยู่ด้านใน
ห้องน้ำด้านในศูนย์เด็กเล็กจำได้ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมจุดนี้ แล้วตรงหน้าประตูห้องน้ำคุณย่าคำบอกว่าไปเจอกองเสื้อผ้าเด็กเปียกน้ำ ก็เลยหันไปถามบูบูหลานของตัวเองว่าบูบูนั่นเสื้อผ้าใคร แล้วทำไมถึงเปียกน้ำอยู่กองเบ้อเร่อแบบนี้ ปรากฏว่าน้องบูบูตอบกับคุณย่าไปว่าน้องโปรด กับน้อง3 ขวบเล่นน้ำจนครูด่า คุณผู้ชมฮะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดการเล่นน้ำกันเกิดขึ้นของเด็ก2 คนนั่นก็คือน้องโปรดกับน้อง3 ขวบที่เสียชีวิตอยู่ในบ่อแล้วกองเสื้อผ้าตรงเนี้ยเด็กที่อยู่ในศูนย์เด็กเล็กบอกกับญาติเขา บอกว่ากองเสื้อผ้านี้เป็นของน้องโปรดกับเด็ก3 ขวบที่เสียชีวิต เล่นน้ำจนคุณครูด่าหลังจากนั้นย่าถามต่อเล่นตรงไหน คุณผู้ชมฮะปรากฏว่าน้องบูบูก็บอกเห็นโปรดกับน้อง3 ขวบที่เสียชีวิตไปเล่นน้ำ ตรงหน้าโรงเรียน บริเวณนั้นจะมีสายยางอยู่ด้วย นั่นหมายความว่าตรงก๊อกน้ำตรงนั้นไหมแล้วแถวๆนั้นมีสายยางเอาสายยางมาเล่นกันจนมันเปียกน้ำหรือเปล่าแล้วหลังจากที่เด็กเปียกน้ำมันเกิดอะไรขึ้น คุณผู้ชมฮะสำหรับเรื่องที่จมน้ำบูบูบอกว่าบูบูจำเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้หรอกแต่มีการพูดคุยย่าเนี่ยมีการพูดคุยนะตอนเข้าไปรับบูบูที่ศูนย์จำได้ว่าครูหนุ่ย คุณผู้ชมจำครูหนุ่ยได้ไหมฮะครูหนุ่ยคือคนที่อยู่ที่ศูนย์เด็กเล็กถูกไหมแล้วครูน้อยกับครูเป้ออกไปตามหาวันที่ประกาศผ่านไลน์กรุ๊ปบอกว่าให้ผู้ปกครองมารับเด็กๆปรากฏว่าคุณย่าคำไปเจอครูหนุ่ยนั่งร้องไห้อยู่ภายในศูนย์ก่อนที่ครูน้อยจะกลับมาแล้วก็ร้องไห้ด้วยกันลองฟังเสียงทางด้านย่าคำย่าของน้องบูบูเด็กที่อยู่ในศูนย์ดูหน่อยฮะ
ทำอะไรค่ะแค่ไปเล่นแล้วก็จะมี อะไรแหละจะมาถาม แต่ว่าน้องก็ไม่ได้ตอบอะไร เพราะว่าน้องก็ไม่รู้เรื่องเนาะเด็ก3 ขวบ
ที่เมื่อวานที่ตำรวจพาไปอะ
ค่ะก็เดินค่ะ
น้องเดินไปได้ไหมแม่
ได้ค่ะ
ได้
ค่ะ
และถ้าน้องไปคนเดียวเนี่ยแม่
ไม่กล้า ไม่กล้า เพราะว่าน้องเดินไปน้องก็ มองมาหาข้างหลังเหมือนกันว่าจะมีใครเดินตามไหม
คอยหันหาแม่ตลอดเวลา
ค่ะ ไม่พูดค่ะ น้องก็นอน น้องนอนไม่อิ่มน้องก็มานอนอีก พูดแต่ตอนแม่ถามนั่นแหละว่าชุดใครแค่นั้นอยู่ห้องน้ำเขาก็บอกว่าชุดโปรดโปรดเล่นน้ำกับใครก็ เล่นเล่นน้ำจนครูด่าเล่นอยู่ตรงไหน อยู่ในก๊อก ก๊อกพี่สาวก็เลยบอก โรงเรียนไม่มีสระทางพี่สาวเขาพูดนะก็ก๊อกหน้าโรงเรียนไงเขาบอก จะมีก๊อกน้ำแล้วก็จะมีสาย
ก๊อกสำหรับเด็กแปรงฟัน
สายน้ำ ค่ะ อยู่ข้างหน้าเลยทางเข้าศูนย์นะคะจะมีก๊อกน้ำก๊อกหนึ่ง
อ๋อเล่นตรงนั้น
ค่ะเขาบอกว่าเล่นตรงนั้น
ไม่ใช่ไอ้ก๊อกตรงก่อนถึงโรงอาหารนะ
ไม่ค่ะ เขาบอกว่าเล่นตรงนั้นจะมีสายด้วยอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อก็เลยเอามารดน้ำกันจนเปียก
จะมีสายน้ำ ค่ะ
แต่น้องไม่ได้เล่น
ไม่เรื่องตกน้ำเขาก็รู้จักปากผู้ใหญ่ เพราะว่าตอนไปรับก็ผู้ใหญ่ก็พูดไง
ค่ะ
นะผู้ใหญ่พูดเขาก็รู้ มาถึงบ้านเขาก็บอกว่าตกน้ำสระเห็นค่ะ ทีแรกก็เห็นครูหน่อยละค่ะ และ สักพักก็เห็นครูน้อยอะค่ะครูน้อยก็ร้องไห้เหมือนกันก็บอกแต่ผู้ปกครองก็เด็กมันก็วิ่งมาหานะก็บอกแต่ผู้ปกครองว่าเอาที่นอนกลับด้วยนะคะ แล้วก็เก็บเอาเองพับเองด้วย ถ้าใครสะดวกก็การประมาทละเลยในหน้าที่ใช่ไหมคะ ก็ ถ้าเกิด อะไรข้างนอกที่กลับจากโรงเรียนมาแล้วก็คงไม่
นี่ นั่นหมายความว่าวันนั้น น้อง3 ขวบเล่นน้ำกับเพื่อนจนตัวเปียก แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เจอน้องอีกเลย
คุณผู้ชมคะคือเรื่องของการเล่นน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เราไม่เคยได้ยินจากปากคุณครูมาก่อนเลย
ไม่เคย
ไม่ได้บอกไม่ได้จะโทษนะคะว่าครูเนี่ยไปทำอะไรกับเด็ก แล้วครูพยายามปิดบัง แต่ทำไมข้อมูลแบบเนี้ยครูถึงไม่บอกว่าเล่นน้ำกับเพื่อนจนกระทั่งเพื่อนเนี่ยตัวเปียกตัวปอนแล้วก็ต้องเปลี่ยนชุดไปคนนึงไม่มีข้อมูลเลยด้วยซ้ำว่าครูต้องพาเด็กเข้ามาในศูนย์เพราะว่าไทม์ไลน์ที่เดิมทีเนี่ยเรารับทราบจากคุณครูก็ถือว่าครูเป็นผู้ใหญ่แล้วในศูนย์เด็กเล็กเนี่ยมีผู้ใหญ่อยู่แค่4คนคือครู3คนแล้วก็แม่ครัวอีก1คนเราก็เอาจากข้อมูลของแต่ละคนว่าใครเห็นน้อง3ขวบบ้างมาประติดประต่อกันไทม์ไลน์ที่เรารู้จะเป็นประมาณนี้คือน้องมาถึงโรงเรียนที่ศูนย์เด็กเล็ก 7:40 ตาเป็นคนมาส่งคุณปู่เป็นคนมาส่งปู่แสบหลังจากนั้นมีครูน้อยเห็นว่าน้องเล่นชิงช้าตอน 10:30 เล่นตรงชิงช้าก็คือช่วงที่บอกว่าเด็กมาเล่นดินเล่นอะไรด้วยไม่เห็นบอกเลยว่าเด็กเล่นน้ำจนตัวเปียก ครูน้อยบอกอ้าวช่วงนั้นจะไปกินข้าวละพาเด็กล้างมือตอน 11:10 น.แล้วก็มีป้านิ่มเป็นแม่ครัวเห็นน้องตอนทานอาหารกลางวันอยู่ 11:30 แล้วก็ไม่มีใครเห็นอีกจนกระทั่งครูหนุ่ยบอกเห็นหลังกินข้าวยังอยู่ 11:45 นาทีเด็กเล่นอยู่ตรงบันไดแล้วครูหนุ่ยเป็นคนพาเด็กทั้งหมดกลับเข้ามา จนกระทั่งเที่ยง 45 นาทีเด็กหายแล้วก็ไปเจอเป็นศพอยู่ตรงนั้นเหตุการณ์ในครั้งนี้ถามว่าครูจะต้อง มีการรับผิดชอบไหมเพราะว่าเด็กหายไปทั้งคนแล้วก็เด็กตายเป็นไปได้ไหมว่าจริงๆแล้วครูเนี่ย อาจจะไม่ได้สนใจเท่าที่ควรว่าเด็กจะหายไปที่ไหนต้องขอโทษจริงๆไม่ได้จะก้าวร้าวหรือว่าไปว่าอะไรคุณครู